ก็กลับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Pipo Kung ครับ วันนี้เราจะมารีวิว map อะไรอะ Pull a Sword อะไรไม่รู้อะมั่วๆไปครับ แอดแบงค์คนดีคนเดิมของเราแต่เขาหายไปไหนแหละ <laughs> เขาหายไปแล้ว เขาน่าจะเป็นดึกดาบแล้ว วันนี้อยู่กับช่องแอดแบงค์เป็นช่องที่เล่นเล่นกับเรามาตลอดนะครับ
อันนี้ดึงไม่ได้อะเกมมันเล็กเหรอวะเกม
เรียบร้อยนี่ไงนี่ไงนี่คลิกคลิกไปเรื่อย
เออเป็นไงน้องนะครับบอกเลยจะเป็นโป้คอยดูแลนะนะเพราะว่าไอเด็กไอเด็กสีตาถ้าคุณคิดว่าโป้เป็นใครก็คือ
เดือดโป
คิดถึงคนที่ใส่แว่นอ่ะนะก็แค่นั้นแหละนั่นแหละโป้ครับ
เสียเม็ด
แบบ
รู้จักเสี่ยโป้แดนแปดครับ
แบบนี้ นี่คืออะไรครับอธิบายให้เราฟังที
อ่าเป็นแนวแบบคลิกครับแบบคลิกไปเรื่อยๆหรือใช้
คลิก
auto click ก็ได้หรือถ้าเราอยากถ้า
คลิกไปเพื่ออะไรครับ
หรือหรือหรือถ้าเรารวยแบบเป็นมหาเศรษฐีสุลต่านแล้วก็ซื้อ auto click ได้ครับ
เพื่ออะไรบอกกูที เพื่ออะไรบอกกูที
แล้วก็ แล้วก็
เข้ากับใคร
ไม่แล้วก็ไปอันไม่รู้ว่ามันมีสู้หรือเปล่านะแต่ว่าถ้าเราเริ่มตีแล้วแข็งแกร่งขึ้นเราจะพอยิ่งเรากดคลิกไปเรื่อยๆเราจะได้แบบกล้ามที่ใหญ่ขึ้น ข้างบนตรงกลางนี้ใช่แล้วก็มาเปิดตรงนี้นี่
กล้ามที่ใหญ่ขึ้น
ไม่ใช่มาเปิดดีมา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 ใช้ดาบ
ดึงดาบ
ดึงดาบ
มาดึงดาบ
โอ้โหเก้าร้อยหกหกสู้กับห้าพันสภาพเพเรื่อยแล้วเราเรามีถ้วยเรามีถ้วยใช่ไหมแอด นี่แล้วเรามาเปิดเรามาเปิดตรงนี้นี่นี่นี่เปิดตรงนี้นี่นี่นี่เปิดไข่เปิดไข่เอาสัตว์
เออเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอ้ยผมได้ตัวอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยได้ common
มันคืออะไรอ่ะไหน
ได้ common
กด E เหรอเฮ้ยเปิดไข่ว่ะ
common โอ้โหโคตรกำเลย common
แหละ
<laughs> คุณได้ของดีกว่าผมนั่นน่ะตีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแอดแล้วเราก็มาดึงดาบเรื่อยๆดึง
อ่ะ แบบนี้เอาไว้ชักอย่างเดียว
ใช่ ดึงดึงดาบ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ดึงดาบเพื่อเอาถ้วยแอดดึงไปเรื่อย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ๆโอ้ มันมีมันมีโอกาสได้ชิ้นส่วนสัตว์เลี้ยงด้วยถ้าเราเก็บครบน่าจะประกอบได้สัตว์เลี้ยง
โอ้ อ่า ผมยังหาจุดประสงค์ของเกมนี้ไม่เจอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแต่ผมว่าจุดประสงค์เลยเราชักอย่างเดียวครับชักดาบครับลองเล่นเฮ้ยดูดิฟ้า
ใช่ เฮ้ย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  เฮ้ยแอดเอามาจากไหนอ่ะ เฮ้ย
ของฟรีครับ
เฮ้ย
ของฟรี
ใครใครมีคน trade มีคน trade ของให้หรอ
ของฟรีก็อยู่ในอยู่ในไหนวะของฟรีอ่ะมัน on time อ่ะ
ไหน อ่ะ อ๋อนะ
เนี่ยนี่มงกุงงกุงนะเนี่ย
โอ้ถ้าถ้าใครอยากได้ของในแบบนี้ก็เนี่ยครับกิฟกิฟอิน เวลาไทม์ออนอุ้ย
ไอ้โป้พี่ดึงดาบห้าพันมาโป้พี่ดึงดาบห้าพันไม่ขึ้น
ใช่หรอ เฮ้ยผมดึงผมดึงได้แล้วนี่ว่ากดคลิกไปเรื่อยๆแอด
เรียบร้อยเย้
เหมือน เหมือน
ดูดิ
เหมือนคนเบรกขี้
เฮ้ยเฮ้ยนี่ดูดิห้าพันเว้ย
ได้สักที วีคูณ
เออโคตรตึง
คูณสองจุดหนึ่งแอด
อู้
ของดีนะเนี่ยไอ้คูณหนึ่งจุดสองศูนย์
เออดูดิ ไอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเพิ่งมาเล่นเหมือนเราเอ้ยเฮ้ยเพื่อนล้มเพื่อนล้ม
ฟันแม่งฟันแม่งเลยป้องฟันแม่ง
โธ่ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
เฮ้ยเฮ้ย ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้
เออมาดิมาดิฟันแม่งเลยเออ
ตัวแข็งตัวแข็งไว้ดี เฮ้ยเฮ้ยอ๋อแอดแบงค์
เออเรียบร้อย
อ๋อถ้าใครถ้าใครมาเล่นแบบนี้ก็ถ้าใครอยากขี้เกียจคลิกแบบนี้ก็ auto เขาแจกฟรีอยู่
ไหนวะ auto แจกฟรี
ฝั่งขวาสีเขียว
ขวาฝั่งขวาใช่ฝั่ง
เรื่อยๆ
แล้วก็ถ้าใครขี้เกียจแบบไปนั่งไปนั่งดึงมีดตลอดอะไรเงี้ยก็สามารถ auto fight ได้แล้วก็เลือกได้เลยว่าเราอยากได้เป็นของ hard หรือ
เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ
extreme หรือ แบลบอสอะไรบอสอะของบอสสุดอะอันสุดท้ายอะ
อ๋อ ถ้าอยากก็ถ้าอยากรวยก็สามารถเติมเติมได้ฮะ
ถ้าขี้เกียจ ใช่ครับนับหนุนได้ครับแต่แต่เราจนนะเราจะไม่นับหนุน
เติมได้ จนจนชิบหาย
แอด
รอหกร้อยเจ็ดร้อย
ผมมี เจ็ดร้อยเก็บไปเลยไอ้อันนั่นแหละ
เดี๋ยวเปิดเจ็ดร้อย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 เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
นั่นแหละ ใช่ แอดผมมีอะไรจะบอกแนะนำนะ
ครับ ครับครับว่าไงครับ
เก็บ พยายามเปิดกล่องเอ้ยไม่รู้ว่าใช่ไม่รู้ว่ามันจะแนวทางดีหรือเปล่านะแต่ถ้าได้ของแบบ common หรือระดับกากๆอ่ะบ่อยอ่ะก็เก็บไปเรื่อยๆเก็บครบสามตัวสามารถอัปเกรดให้เป็น แบบสัตว์เลี้ยงสีทองสีทองได้
ระดับแรเหรอ เอ้ย
คือมันจะบวกเพิ่มขึ้น
อย่า แต่สัตว์เลี้ยงอะช่วยเราได้เยอะเนี่ยพอเราเปิดไอ้เจ็ดร้อยดูนะครับ
ใช่ อย่างนั้นเลยคือยิ่งดีก็ยิ่งดี
เออจริงว่ะ แมวระดับแมวระดับไอ้ที่เปิดเจ็ดร้อยมันคูณตั้งสี่เนี่ย
ใช่ เห็นนะ
เออ
นี่นี่แอด
เออจริงจริง
แอดเห็นคำเห็นเห็นคำว่า
นะ
rebirth ไหม เกิดใหม่อ่ะการเกิดใหม่อ่ะซ้ายมือ
rebirth อะไร rebirth เออไงต่อ
อ่าถ้าแอดอยากเกิดใหม่แอดก็สามารถกดได้เลยมันจะเพิ่ม
เกิดใหม่เพื่ออะไรอ่ะ
มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการได้ของยิ่งขึ้น
เอากู rebirth เลย
<laughs> แต่มันจะได้
ไหน rebirth แล้ว อ๋อ rebirth อันนี้ก็เริ่มพันใหม่ก็ต้องไปดึงดาบใหม่อย่างเงี้ยถ้าดึงดาบ
ใช่แต่แต่มันจะได้ของดีขึ้น
อ๋อสองจุดห้าสองจุดห้าสองจุดห้าสอง อันนี้ออก unequip เออ
<laughs> ทั้งทั้งที่ว่าผมยังไม่ได้ไอ้นี่เลย
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไหนไหนอะไรอะไร
ระดับ epic
ระดับ epic มาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยต้อง rebirth เรื่อยๆอะไรเงี้ย
ใช่เพื่อที่จะไปเจอคนเก่งๆไงนี่เลยเว้ยแหละ
กูเกลียดกูเกลียดท่าดึงดาบมึงอะจึ๊ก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 
เฮ้ยแอด แอดเห็นขวาบนมาไอ้ที่มันเป็นกงล้อหมุนอยู่อะ กดเข้าไปดิ
ไหนวะ
เห็นมันมันเขียนว่าฟรีอ่ะ กดรับมาแล้วอุ้ยเปิดเปิดไข่ฟรีแอด
ได้อะไร ก็เนี่ยเขาเปิดแล้วไงสิบสี่สิบ
โอ้ ย อ๋ออ๋อแอดคือ
ได้ตัวอะไรมา
ได้เอเลี่ยนเขียวมา
คือกัน คือกัน
ไอเราก็ดีใจแม่ง
เราก็ดีใจไงเรานึกว่านึกว่าเราไม่เหมือนใครไง
นึกว่าได้ของฟรีแบบฟรีอะไรเงี้ย
ได้ เพื่อนเปิดไปได้แล้วที่ไหนได้
เออนี่นี่นี่มาตรงนี้
ไหนวะ
นี่นี่นี่เดินมาผมนี่แล้ว
คืออะไรอ่ะ X Upgrade
อ่าน่ะเราเอาอันที่ดีที่สุดในที่คลิก
สี่จุดห้าเหรอ
มันคือการที่ว่าเราเก็บกล้ามไปเรื่อยๆจนครบสองหมื่นห้าอย่างเงี้ยแล้วมันจะอัปเกรดให้เราฟรี
เออ เฮ้ย
แล้วเราก็สามารถ
ระดับ master แสนกว่า
แล้วเราก็จะยิ่งคลิกได้เยอะขึ้น มันคูณสี่เนี่ย
เออว่ะ ร้อยได้แล้วได้ดาบใหม่แล้วป้อพี่ได้ดาบใหม่แล้ว
เฮ้ยแล้วเขามาเวแบบตึงจัด
เออเมาส์แทบพังอ่ะไม่มีตังค์
เราเป็นคนจน
เออไม่มีตังค์เว้ยแหละ
คนจนแล้วมีสิทธิ์ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มี ดูดาบดิเฮ้ย
<laughs>
ดาบเรืองแสงอ่ะยังเท่อ่ะ
คุณคุณไม่ได้ถือดาบนะ ที่ผมเห็นนะเอะดู
อ้าวทำไมกูไม่ถือดาบนะ
<laughs> คุณไม่ได้
ไอ้ ยังเท่อ่ะโอ้พี่ขึ้นโคตรไวอะขึ้นทีละพันอะโป้
ของผมก็พันพันเหมือนกัน
โอ้พันสองไปแล้วนะครับนะ
ผมผมผมต้องตีประมาณห้าร้อยทีอะถึงจะได้หกแสน
โอ้โหถ้าอันนี้เท่าไหร่อ่ะอันนี้กี่ชั่วโมงอ๋อสองชั่วโมงได้ระดับ
เก็บ
โอ พี
ใช่
บาสุโร
บัสสุโล
โบสุโร
บัสสุโล
โบสุโรเหมือนหน้าตาเหมือนฮิซึกายะโชชิโร่เลย
หน้าหน้าตา
ร่างแบบไก่นะ
หน้าตาเหมือนผมเลยหลอกเหมือนกัน
บอกเลยชักดาบรัวๆครับ
ตีเดียวพันเอ็ดครับแม่ง
ไหนกูตีที่ไหน
ไม่แฟร์ครับไม่แฟร์พันเอ็ด
โป้ตีที่ไหน
พันเอ็ดเจ็ดร้อย
นี่ตีพันสี่
ผมไม่แฟร์
แล้วคำถามคือเล่นไปจุดจบมันคืออะไร
ไม่แฟร์ได้ไงอ่ะ
ฟ้อง นายก สู้กับบอสครับสู้กับบอส เล่นตีตีในทีหนึ่งได้ทีละพันสาม
จุดจบมันคืออะไรครับ
จุดจบคือ
ไม่รู้อ่ะ
ไปด่านสุดท้ายให้ได้ครับ
หนึ่งล้านเลยนะโป้มึงสู้กับบอสมึงหัวมึงถึงกันเหรอล้านหนึ่งอ่ะ
ก็เนี่ยได้ทีละพันสี่
ไอ้นี่น่าจะได้เยอะกว่าใช่ไหม อยากลองรีสักสิบรอบอะ แต่อันนี้มันหมื่น อันนี้มันหมื่นถ้วยเลยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เหรอ
เปิดไข่เขียวเอาเอาเอาโอ้โอ้
ไหนไหน
โอ้ แอด
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะเปิดไข่เขียวแล้วได้เนี่ย
อ้าว ได้มิด
ลีเจียนเหรอ
mythic ครับขั้นสุดยอดแค่นั้นแหละ
เฮ้ย ไหน ไหนโชว์โชว์โชว์
โอ้โชว์ไข่เขียว mythic
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ นี่โอ้โหโคตรกาก เฮ้ยแต่เท่เท่ครับเท่เท่มันได้เท่ มันได้เท่
เปิดไข่เขียวได้ mythic ทำได้ไงวะ
มันได้เท่ครับแต่กากครับ
โอ้โห
<laughs> มันคูณสิบครับคนดูโอ้
ยังวะ
ก็ตีบอสสิบรอบก็ได้แหละ อันเนี้ยผมมาแล้ว
เออ เอาได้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 แป๊บนึงแป๊บนึงหมื่นห้าตอนนี้ได้หกพันละ
อ๋อไม่อ๋อ ไม่เสียถ้วยด้วยแอด
ช่วยอยู่ใช่ไหม
ใช่งั้นกู rebirth เลย
ข้ามแล้วเหรอไปยังวะ
แต่ผมมาอยู่กับแอดอยู่ผมไม่ทิ้งไปไหน
รอแน่แปดพันแล้วแปดพันแล้ว
เราอยู่เราอยู่ ตีตีบอสไปเรื่อยแอดสิบสิบ สิบห้ารอบก็ได้แล้ว
แต่ดาบแม่งเท่วะชุดนี้แม่งเท่เท่วะ
ในที่สุดเราก็มาถึงจุดจุดนี้
เรา เราเราเป็นคนห่วยแตกเรื่องการแต่งตัวจริงๆนะอยากแต่งตัวให้ได้อย่างเงี้ยเท่ดีวะ
โอ้แล้วผมบอกเลยแอดถ้าแอดมานี่คือแอดจะร้องว้าวคือ map มันสวยมาก
ต้องว้าวอีกแล้ว ว้าวอีกแล้วกูต้องว้าวอีกแล้ว
map มันสวยมากแอด
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราดู react นะ
ว้าว
อ่า
โอ้
เออ เออ
เฮ้ยแอด
เออวะ
ผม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 เริ่มเครียดกับเซิร์ฟนี้ละ
เออ
ที่เราจะบอก
เจ็บกันคิดอีกแล้ว
ประตูประตูด่านต่อไปที่เราจะไปได้
อะไรกัน เออ
อันแรกเท่าไหร่นะสองหมื่น
หมื่นห้า
สองหมื่นเอ้ยเออหมื่นห้า
หมื่นห้า
แต่แต่อันเนี้ยอันต่อไป ยี่สิบล้าน
โอ้โหเออก็จบแล้วนะครับแต่ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Roblox
จบกันครับ
Roblox เอ่อ Roblox แบบดึงดาบนะครับนะกูก็จำชื่อแบบไม่ได้ภูดาบมันภูภูซอสอะไรทักอย่างเนี่ยนะครับ
ใช่ ปูอัดซอสปูอัดซอส
เออปูอัดซอสปูอัดซอสอร่อยเลยฮะ
เออ ใช่ครับราดซอสหน่อยครับ
ปวด
อร่อย
ปวด
หันหน้ามาทางนี้นี่นี่นี่
ไหน
นี่โคตรสวยอ่ะแม่งแสงสะท้อนด้วย
อุ้ยเจ็ดพันไข่เจ็ดพันห้า เฮ้ย
อ่าฮะ
ไข่อันสุดท้ายหกแสนหกแสนห้าแล้วก็อันนี้อะไรบอสโลกเหรอ mega boss สิบคิว
วิลเลียนเหรอ
billion คาโตะไอ้นั่นไงไอ้ จี เอ็ม Free Fire ใช่ป่ะ
<laughs> ที่อาร์โต
อันนั้นอัตโต
นั่นมันอาร์ตโต
กูเล่นได้หมดอ่ะมาดิจังหวะนี้สองขวดแล้วกูเล่นได้หมดอ่ะ
หืม ใช่ไอ้ไอ้ไอ้ถั่วเน่าที่มันเหม็นๆปะ
อันนั้น
ไม่ใช่
เอาแล้วเอาแล้ว นะนัตโตะเล่นนี่นัตโตะ
อุ้ยแอดแบงค์
อันนั้นนัตโตนัตโตนัตโต
เออปะโถ
โตโต
อันนั้นนัตโตนัตโตนัตโต กูบอกแล้วกูบอกเลยคลิปนี้ใส่เอฟเฟกต์ที่หายแก้แก้
เออ นึกว่าตบมุกคาเฟ่ นึกว่าตบมุกคาเฟ่
พาม พาม
โอ้เล่นมุกลึกด้วยอ่ะเขาเล่นมุกลึกด้วยอ่ะกูเหนื่อยเลยเล่นมุกลึกด้วย
เขาเล่นมุกเอาเหนื่อยไง
เขาเล่นมุกลึกอ่ะ อะไรอ่ะเล่นมุกลึกเฉย
อืม
เออ
ก็ ถ้าใครแบบ ออนออนมานานมากก็สามารถมารับออนครบสี่ห้าดีสามารถรับ ไออะไรเขาเรียกว่าอะไร ตัวอะไรไม่รู้อ่ะที่มันดังๆแพงๆที่เขาขาย
ยังไงรอนมาสิบรอนมาสิบสี่ทีแล้วโบเนี่ยรีอะไรเนี่ย
ใช่มันคือตัวอะไรไม่รู้ที่มันดังอ่ะ
โอพีด้วยนะ
แล้วเราสามารถเปิดไข่ได้ไหมเปิดได้
อ่า
ใช่ไหม
ได้แล้ว
ได้อะไรแอด
ทีมทูเค
แอดได้อะไร
ได้แล้ว
ได้อะไรอ่ะ
เราอยู่ไหนวะ
อู้ ก็คือถ้าใครออนครบสี่ห้าเนี่ยสามารถมารับตัวนี้ได้อยู่ตรงนี้เลยซ้ายบน
โอ
พอ้เรากดรับปุ๊บเราก็มันจะมาอยู่ในกระเป๋า ได้มาสามตัวแล้วทุกตัวคือตึงมากแอด
โอ้ คูณสี่สิบ คูณสี่สิบทุกตัว
สี่สิบสามแปดสามห้า ตึงกว่าของที่ผมได้ตอนแรกอีก
โอ้สามห้าสามแปดสี่สิบโอ้อย่างตึง
ถือว่าเป็นแมปที่ดีครับ
เออถือว่าที่ดีนะถือว่าที่ดีแนะนำให้มาเล่นสำหรับเด็กใหม่นะครับน่าจะชื่อแบบ
แนะนำครับใช่
Pull a Sword หรือว่าชื่อแบบอะไรสักอย่างนะใช่ไหมโบเนาะ
ภูภูอ่ะสอง
อีกครั้งก็ขึ้นได้แล้วเนี่ยว่า
อ่า ใช่ หรือหรือ
รีเจ็ดรีแปด
หรือจะรีเจนซี่ก็ได้ครับอร่อย
เอา เออเดี๋ยวก็เมาแย่ละ
<laughs> คลิปนี้ติดเหลืองคลิปนี้ติดเหลือง
เดี๋ยวก็เมา ไม่เป็นไรไม่ติดนะครับนะแค่พูดถึงเจนซี่นะฮะของไทยด้วยอร่อยด้วย
อร่อยครับแนะนำครับมีตังก็อย่าหาแดกครับ
เออ แพงนะ
<laughs> เลยแนะนำไงว่ามีตังก็อย่าหาแดกครับ
แพงแพงจัดเลยนะแม่งแพงจัดอันนี้กี่นาทีอ่ะออนหนึ่งชั่วโมงได้ โอ พี โอ้โหชิบหายละ สนุกแน่เลยฮะเราสนุกกันแน่กับแบบนี้
ออนอีกหนึ่งชั่วโมงสิบสี่นาที
โอ้โหชิบหายแล้ว
มีแต่ของแลกตังค์ครับ
พี่กะพี่พี่พารวยเลยเหรอครับ
อ๋อ แล้วก็ถ้าใครเข้ามาเล่นแล้วเป็นแบบมาเล่นมาเล่นทุกวันเลยอยากแบบเราชอบแบบแนวคิดเงี้ยเราอยากเล่นทุกวันแล้ว มากดที่มากดที่
โอ้โหแบบ
เดย์เดย์ก็ได้เช็คชื่อ วันแรกวันแรกเราได้ของเราได้ถ้วยวันที่สองเราจะได้เป็นสัตว์เลี้ยงระดับ
อ๋อ
โอ พี
เด daily login daily login นะ
ใช่ Daily Login
ครับ daily login กูอยากเล่นทุกวันไหมเนี่ย
<laughs> ก็คลิปนี้คงเป็นคลิปสุดท้ายของแบบนี้ครับ
วัน เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ผมเปิดได้แล้วเนี่ย เราก็เปิดอ๋อลืมไปมันใช้ถ้วยไม่ใช่ไม่ไม่ได้ใช้กล้าม
สองล้าน สองล้านน่ะโป้น่ะมันใช้ถ้วยน่ะ
โปขอโทษ
ไอ้นี่มั่วไอ้นี่ไอ้นี่มาแนวมั่วบ้านงานนะโป้นี่
โปขอโทษ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วโป้ไม่ใช่แล้วโป้เป็นคนไม่ใช่แล้ว
เราจะเล่นยากตรงที่
อืมอยากเก่งขึ้นสิอยากเก่งขึ้นไหมล่ะอยากเก่งขึ้นซื้อครับเติม
ใช่เติม
เติม <laughs> เก่งขึ้นเติมครับ
อยากเก่งต้องเน้นเติม
อะไรวะนี้ แคทอะไรครับเนี่ย
เราน่าจะได้ตัวนี้มานี่ไลท์แคทกับ
อืม
อ่านี่
ไลท์แคทกับอ่า
ไลท์แคทกับฟอร์
ฟอร์เซน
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 ฟอร์เซนเอ
โฟเซน ฟอร์เซนโอ้โห
ตัวกาโป
มาเจอโพโพเดมิเออเนี่ยโดมิมัสก็ไม่ได้
มัน สำหรับใครที่ไม่ยังแบบเพิ่งเริ่มเล่น แบบเข้ามาก็เอ๊ะเด็กใหม่อะไรมาเล่น เหมือนพี่สีเหมือนพี่สีตาของเรานั่นแหละ
ติดสอนด้วย
<laughs>
ติดสอนด้วยติดสอนด้วยเอาดี
ก็ ก็ได้เอาโค้ดสองอันนี้มาใส่ก็จะเก่งขึ้นไวขึ้น
อืม
แนะนำ
เปิดเปิดได้ Legendary แต่ Legendary โคตรกากเลยอะ
ใช่ <laughs> เหลือผมคนเดียวแล้ว <laughs> แอดแบงค์ไปซื้อ ของกินให้เมีย <laughs> สีตาพี่สีตาผมก็ผลประกอบการวันนี้ก็ได้มาขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ได้วินมาตั้งหมื่นสองหมื่นหมื่นสองนี่ถือว่าน้อยมาก แต่ว่าคลิปครั้งนี้ก็คือถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ก็สามารถมาโหลดมาเล่นได้ทำตามที่ผมสอนหรือทำตามที่ผมเล่นได้เลยคือ ถ้าอยากตึงก็เติมครับแค่นั้นแหละจบ <laughs> ไงก็ ขอบคุณสำหรับในการดูคลิปครั้งนี้นะครับ คลิปแรกที่เล่น Roblox ก็คือคอนเทนต์ หนึ่งหนึ่งคลิปตอนหนึ่งแบบ <laughs> จะมีมาเรื่อยๆ ก็ขอบคุณที่มาติดตามชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ Pipo Kung ผมด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ไปแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลิงก์ทิ้งลิงก์โค้ดกับทิ้งลิงก์ map ไว้ให้ใต้ใต้ใต้ล่างคลิปนะครับ เจอกันครับ จุ๊บจุ๊บ